สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีพระเครื่องนะครับที่ ท่านหลวงพ่อปลุกเสก เอามาให้ทุกท่านพิจารณากันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ เข้าสู่วงการพระเครื่องนะครับแล้วก็ได้เห็นความ ไม่ดีนะครับทั้งดีและไม่ดีนะครับ ผม ก็เลยมาคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่า จะดีไหมนะครับที่เราหาพระที่ แท้ๆนะครับแท้ๆจากวัดเลยนะครับทันมือหลวงพ่อเอามาให้กับทาง เอฟ ซี หรือว่าท่านที่สนใจนะครับ เอาไปศึกษาดูนะครับในราคาที่ สบายกระเป๋านะครับไม่ต้องคุยกันหลักพันนะครับไม่ต้องนะ คุยกันหลักร้อยนะครับเพราะว่าพระที่ได้มาเนี่ยก็คือเป็นมี เอฟ ซี นะครับแถว ในจังหวัดอยุธยานี่แหละนะครับท่านก็เอามาให้ผม เอาไป ลองดูท่านว่านะครับเพราะว่าท่านก็เป็นลังใหญ่เหมือนกัน ก็ลองเอาพระที่ ท่านท่านปลุกเสก แล้วก็ไปรับเองกับมือนะครับเอาไปรับเองกับมือเพราะว่าท่านก็เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับสัญญาบัตรก็เกษียณแล้วก็มีพระมากมายเอามาให้ สำหรับพระที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือเป็นของหลวงพ่ออั้นนะครับเป็นวัดพญาตก็ หลวงพ่ออั้นเนี่ย ท่านเองก็ เป็นเจ้าอาวาสของวัดพญาตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ท่านมรณะไปแล้วนะครับผม ก็จะเหลือแต่พระเครื่องดีๆที่ท่านได้มอบไว้ให้เป็น ศิษยานุศิษย์ น้อมรำลึกถึงคุณงามความดีแล้วก็ใช้เพื่อปกปักรักษานะครับให้เป็นสิริมงคลแก่คนที่เอาไปครอบครองบูชานะครับ อันนี้เป็นเหรียญลมดำนะครับผมสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ รับประกันว่าแท้นะครับเพราะว่าอย่างนี้ไม่มีเก๊แน่นอนนะครับแล้วก็ องค์นี้รับกับมือหลวงพ่อท่านเองนะครับ สบายใจได้นะ ผมก็ลงกล้องให้ดูก่อนเนาะนะครับเพื่อความสบายใจกันนะ เป็นพระผิวเดิมๆครับไม่ไม่มีไม่ได้ตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผิวเดิมๆเลย นี่ครับ ลายเส้นสายลายยัน ครับเป็นธรรมชาตินะ เป็นพระที่ ทำจากบล็อกจริงนะครับ ไม่ใช่บล็อกถอด ทำจากพิมพ์จริงนะครับพิมพ์จริงๆ ผมก็ในในส่วนตัวผมนะในเรื่องยันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าอีกบางที่ก็จะบอกว่า เส้นบนเส้นเนี่ยนะครับเส้นบนเส้นเนี่ยมันเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งในการสร้างลายเส้นขึ้นมานะครับให้มันนูนเด่นขึ้น เส้นบนเส้นก็จะทำให้คมนะครับเขาเรียกว่ามีการ spark นะ spark ให้เป็นลายเส้นให้เป็นตัวหนังสือให้เป็นรูปภาพต่างๆที่เป็นสันเส้นคม นะจริงๆการแกะมือเนี่ย การแกะมือเนี่ยมันต้องมีประมาณนี้นะครับการแกะมือเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ ประมาณนี้ ตัวหนังสือก็จะ ไม่ใช่บกคมกริบนะครับ แต่ว่าเป็นสันขึ้นมาชัดเจนไม่เบลอ หน้าหลวงพ่อก็ตาเนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นเส้นผมเห็นอะไรชัดเจน นะครับวันนี้รับประกันแท้นะในราคาทั้งหมดนี้นะครับที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับระบายสบายกระเป๋านะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งนะนะครับ เพราะว่าอยากจะเอาของดีๆนะครับ มอบให้กับท่านที่ สนใจแล้วก็ยังมีความศรัทธาในพระเครื่องอยู่ นะครับ ของดีๆยังมีอีกเยอะนะครับ อย่าไปแสวงหาพระเครื่องที่มันราคาหลักแสนหลักล้าน พระหลักร้อยนี่นะครับ เอามาให้ชมกันเนี่ยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ อันนี้หลวงพ่ออั้นนะนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระที่ มีชื่อเสียงพอสมมีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันท่านก็มรณะไปแล้วนะครับ หลวงพ่อสวัสดิ์นะครับ แห่งวัดศาลาปูน ก็ดูนะครับ เหรียญนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับ สวยงามนะเหรียญทองเอ่อ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ ไม่ได้อยู่ที่แถวอยุธยานะครับ ไปที่อื่นไปทำงานที่อื่นหาก น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อท่านก็ บูชาได้นะครับ องค์นี้เหรียญนี้นะครับ ไม่ต้องขับรถมาไกลนะครับ เพราะว่ามาไกลก็ไม่มีแล้วครับ ปัจจุบันนะ นะครับ อันนี้จะเหลือเฉพาะในบ้านที่คนที่เขาเก็บรักษาไว้นะครับ เขาบูชาที่ทีนี้ก็พอนานๆเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรบ้านเอียงครับ <laughs> บางคนที่สะสมไปก็บ้านเอียงนะ ก็ต้องระบายออกมานะครับ ในราคาไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ยุค สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เห็นไหมครับ เส้นสายลายยันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ขนแมวชัดเจน นะครับ ตัวยันก็ประมาณนี้นะครับ บนพื้นแน่นนะครับ บนพื้นเนี่ย เรียบนะครับ เห็นเส้นขนแมวไหมครับ ตลอดเลยนะ อันนี้คือลักษณะของพระแท้นะครับ ให้ดูหูไว้นะครับ เผื่อพระองค์นี้ดังในอนาคตนะ ครับ ก็จะประมาณนี้องค์นี้นะครับ สวยงามครับ ให้ดู เดิมๆครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพ เพิ่งออกจากกล่องนะครับ เจ้าของว่างานว่ามาอย่างนั้น อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือ หลวงพ่อทิมวัดพระขาวนะครับ ท่านก็เป็นพระที่ยอดนักพัฒนาอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ มีคุณงามความดี แล้วก็กฤติยาคมของท่านก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ในยุค พระเกจิ หลังกึ่งพุทธกาล นะครับ ท่านก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ วัดก็เจริญพัฒนามาได้นะครับ พัฒนามาจนวัดเจริญรุ่งเรืองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้อยู่ที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วัดพระขาว อันนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ สภาพเดิมๆสวยนะครับ เป็นแอ่งนะครับ เป็นโล่ คล้ายๆเป็นก้นกระทะนะครับ อย่างนี้ นะครับ เหรียญนี้ไม่รู้นะครับเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามาที่ bantakiang ก็ เอาไปบูชาไปนะครับผม เหรียญละ สามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่ง อยากจะให้ท่านนะครับได้รับพระเครื่องที่ ได้พระเกจิดีๆ เป็นคนปลุกเสกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลุ้นว่าเก๊นะครับ อันนี้ไปที่ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รับประกัน ไม่พอใจก็ถ้าไม่ถูกแกก็คืนกันได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับผม ราคาอย่างนี้ อีกองค์นะครับ อันนี้ก็รับมาจากมือเช่นกัน นะครับ คือพระสมเด็จนะครับ สมเด็จของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับ อยู่ในช่วงอายุ ครบ เก้าสิบสาม ปีนะครับ อันนี้ท่านเองไปรับมากับมือเช่นกันนะครับ หลวงพ่อแพรท่านก็ ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่ศรีนะครับ วัดพระปราง เรียกได้ว่าเป็นพระอาจารย์พี่ของหลวงพ่อกวยชุดจินทโรเรานะครับ นะครับ ดังนั้นความเข้มขังความ พุทธคมนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนนะครับ มีไว้ ก็ ถือว่าเป็นบารมีนะครับ เช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ เฉพาะไลฟ์เฉพาะคลิปนี้นะครับผม เพราะว่า เอามาให้ ในกรณีพิเศษในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะครับ ใครที่โชคดีก็ได้เห็นไปนะครับ ทัน ถ้าคนไหนที่โชคไม่ดีก็ถ้าปิดแล้วก็ปิดเลยนะครับ เพราะว่ามีองค์เดียวเท่านั้น นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อ แพรวัดพิกุลทองเช่นกันนะครับ อันนี้เสาห้า นะครับ ถือว่า ไม่ธรรมดาครับเหรียญนี้เสาห้า เพราะว่าเสาห้าเนี่ยเป็นวันแรงนะครับ วันเสาร์ของเดือนห้า วันเสาร์ของ เดือนห้า ซึ่งน้อยมากครับ ปีหนึ่งหลายๆปีจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ให้ลงให้ลงกล้องลงแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เอามาขายแบบเป็นล่ำเป็นสันนะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อเห็นข่าวคราวของวงการพระเครื่องนะครับ มันมันมีแต่ของเน่าเฟะนะครับ ผมก็เลยมองดูว่าพระเครื่องที่มันราคาไม่แพงนะครับ พระเกจิดีๆยังมีอีกเยอะมาก เราต้องส่งเสริมและสนับสนุนนะครับ เพราะว่าพระท่านเหล่านี้เนี่ย เป็นพระเกจิเช่นกันนะครับ เป็นพระเกจิ ซึ่งในยุคพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ช่วงๆนั้นนะครับ ท่านก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ โด่งดังมาก นะครับ เรียกได้ว่างานปลุกเสกพุทธภิเษกที่ไหนต้องมีท่าน นะครับ หลวงพ่อแพรเนี่ยที่อื่นผมไม่รู้นะครับ เขาอาจจะเล่นหลายพันแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมเนี่ยผมให้สามร้อยห้าสิบเท่านั้น เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคนที่มีบุญวาสนามาดูคลิปผมคลิปนี้นะครับ ก็ได้ไป นะครับ ใครไวก็ได้ ใครไม่ ใครช้าก็เสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็มี องค์เดียวเท่านี้นะครับ เท่านั้นนะครับที่ให้ดูมานะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับผมท่านไหนที่สนใจ นะครับ มีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับผม เท่านั้นนะครับมีห้าเหรียญเท่านั้นที่จะได้ได้ชมกันนะครับ มีเท่านี้แหละครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็ ทักมาได้นะครับผมทักมาได้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ อยากจะส่งของดีๆนะครับพระเครื่องดีๆให้ท่านไว้ไปปกปักรักษานะครับทั้งตัวเองและครอบครัวให้มีแต่สิริมงคลนะครับ หลวงพ่อที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่นะครับเป็นพระเกจิ เรียกได้ว่าเบอร์ต้นๆของพระนครศรีอยุธยาแล้วก็สิงห์บุรีนะครับ ไม่ใช่โนเนมนะครับ แต่ถามว่าทำไม ผมเอามาให้บูชาในราคาถูก ก็ผมไม่ผมไม่ได้เอามาขายในเชิงพาณิชย์ครับ ผมเอามาให้บูชา นะครับท่านไหนที่ยังคงนับถือพระเครื่องใน ในลักษณะของการเอาไปใช้พุทธคุณนะครับ มันต้องอารมณ์ประมาณนี้ครับอารมณ์ประมาณนี้ นะครับสามารถเอื้อมถึง นะครับไม่ใช่ว่าเป็นหลักหมื่นหลักแสนซึ่งอันนั้นคนทั่วไปใครจะมีเงินนะครับผมเพราะว่าโดยลำพังเฉพาะ ค่า บ้านค่ารถค่าน้ำมันค่ากินแล้วก็มันก็แทบจะไม่ไหวแล้วเนาะแล้วก็จะมาซื้อพระนี่อีก นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสมมติยุติเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ